การเตรียมความพร้อมสู่การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ โรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์เป็นสถานศึกษาสังกัดกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่เลขที่ 19 หมู่ 2 ถนนเลียบวารี แขวงกระทุ่มราย เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร เปิดการเรียนการสอนในระดับอนุบาล 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาววาสนาเศรษสวย ผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย นายกังวานภัยปรุงค้อง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการ นายอนุชิตอินทรพรหม รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายงบประมาณ นายวัชรนาวินวุฒินิติปัญญาชน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบุคคล และนางพันธิพาคงเพชรศักดิ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 112 คน นักเรียนจำนวน 1,889 คน บริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 โรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรเป็นสำคัญ โดยได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในรูปแบบออนไซต์ ภายใต้มาตรการและหลักเกณฑ์ที่กำหนด Sandbox Safety Zone in School 4 มาตรการ ดังนี้ 1. มาตรการด้านกายภาพ พื้นที่อาคารสนับสนุนการบริการและพื้นที่อาคารเพื่อการจัดการเรียนการสอน มีการจัดอาคารและพื้นที่โดยรอบเป็นพื้นที่ปฏิบัติงานที่ปลอดภัย และพื้นที่ที่เป็น COVID Free Zone โรงเรียนวัดหนองจอกภักดีนรเศรษฐ์ปฏิบัติตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุข และกรุงเทพมหานครกำหนด โดยมีการทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรคตามอาคารและสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียนอย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอ มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือในทุกห้องเรียน มีการจัดทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่าง Social Distancing ในการเดิน การยืน การนั่ง การเข้าแถวในพื้นที่อาคาร สนับสนุนการบริการภายในโรงเรียน มีการทำความสะอาดห้องเรียนร่วม เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด และโรงอาหาร รวมถึงดูแลความสะอาดของห้องน้ำ ห้องสุขา อย่างสม่ำเสมอ 2. มาตรการด้านการมีส่วนร่วม มาตรการด้านการมีส่วนร่วมเป็นไปตามความสมัครใจของทุกฝ่าย โรงเรียนจัดให้มีการประชุมหารือร่วมกัน ระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง ข้าราชการครูและบุคลากร และผู้นำชุมชน ในการพิจารณาให้ความเห็นชอบร่วมกัน ในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้มาตรการและหลักเกณฑ์ที่กำหนด 3. มาตรการด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ โรงเรียนประเมินความพร้อมผ่านไทย Stop COVID Plus จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation หรือพื้นที่กักตัวชั่วคราว รวมถึงแผนเผชิญเหตุสำหรับรองรับการดูแลรักษาเบื้องต้น กรณีนักเรียน ครู หรือบุคลากรติดเชื้อโควิด-19 หรือมีผลตรวจคัดกรองเชื้อเป็นบวก ดูแลการเดินทางมาระหว่างบ้านกับโรงเรียนอย่างเข้มข้น โดยหลีกเลี่ยงการเข้าไปสัมผัสในพื้นที่ต่างๆ ตลอดการเดินทาง จัดพื้นที่จุดคัดกรอง Screening Zone จัดระบบและแผนรับการติดตามประเมินความพร้อมโดยทีมบูรณาการ ครูและบุคลากรได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส 85% ขึ้นไป 4. มาตรการดำเนินการระหว่างภาคเรียน จัดการเรียนการสอนรูปแบบ 5 on ออนไลน์ On Air On Hand On School และ On Site หรือรูปแบบผสมผสานไฮบริด ครูและบุคลากรทุกคนต้องตรวจ Antigen Test Kit วันแรกของการเปิดเรียนในรูปแบบ On-site งดกิจกรรมรวมกลุ่ม หากจำเป็นทำกิจกรรมในแบบ Small Bubble ครู บุคลากร และนักเรียนต้องประเมินไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่องทุกคน ปฏิบัติงานตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มข้นอย่างเคร่งครัด